สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ พาชมรถเข้าใหม่พี่ขาเดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถเข้าใหม่กัน เพราะว่ามีรถ กระบะ 4 ประตูยกสูงเข้ามาใหม่ถึง 6 คันด้วยกันเป็นรถหน่วยงานด้วยนะคะพี่ๆคะแต่ว่าตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่โกดัง 3 ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่โกดัง 3 ค่ะ ใครที่แบบว่ากำลังจะ หามองรถ หารถสักคันหนึ่งหามองรถ หารถไว้ใช้งานละกันนะหรือว่า ใกล้จะปีใหม่ไทยละใกล้จะสงกรานต์และหารถใช้งานหารถพาครอบครัวไปท่องเที่ยวพี่ค่ะใกล้จะวันหยุดงะหยุดยาวแล้วเดือนหน้า ถ้าใครที่แบบว่าสนใจกำลังมองหารถสักหนึ่งคันพี่ขาแนะนำเลยมาที่เพชรยนต์ค่ะ มีรถให้เลือกหลากหลาย segment ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถตู้รถเก๋งนะเก๋งเล็กเก๋งใหญ่รถครอบครัวรถ Fortuner นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็น Fortuner แล้วก็ตรงนี้นะมีทั้ง Toyota Camry ช่วงนี้ Camry ก็ทยอยเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็ Veloz ค่ะ Veloz ตอนนี้นะเหลืออยู่ 5-6 คันเลยทั้งสีดำสีขาว แต่ว่า Veloz ตอนนี้จะเหลือเป็นปี 2023 นะ จะเหลือเป็นปี 2023 ซะมากกว่านะคะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ Toyota Corolla Altis ด้วยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพาดู 2 คันนี้ก่อนแล้วกัน พาดู 2 คันนี้ก่อนแล้วกันที่อยู่ตรงนี้นะ พี่ๆขาตัวนี้จะเป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium 949,000 ปี 20 949,000 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 16,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,000 ค่ะ ปี 2020 เลขไมล์ 115,000 โล ตัวนี้เป็นตัว Hybrid Premium เป็นตัวพรีเมียม เป็นตัวท็อปสุดเลยค่ะ ปี 2020 เป็นโฉมก่อน Minor Change นะคะ เป็นโฉมก่อน Minor Change ถ้าสนใจพี่ขาแคปหน้าจอสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ และคันนี้เป็น Toyota Veloz ค่ะ Veloz จะมีปี 2023 ทั้งหมดเลยนะตอนนี้ ตอนนี้มีปี 23 หมดเลย เป็นอันนี้เป็นตัว Smart ไมล์ 45,000 โลปี 23 คันนี้ 635,000 635,000 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11,000 คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 11,000 นะคะ 11,000 อ่ะเอาละค่ะ มาดูค่ะต่อไป อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้เป็นรถของพนักงาน <laughs> อ่ะ มาดูส่วนของ 3 คันนี้กันบ้างค่ะ พี่ๆค่ะ คันนี้ติดจองแล้วมาดูอันนี้คือเป็น Toyota Yaris Premium เป็นตัวท็อปสุดเลยค่ะ ตัวรถสีแดงหลังคาสีดำค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว 1.2 Sport Premium 439,000 ปี 2021 เลขไมล์ 63,000 โล คันนี้ไมล์ 63,000 โล ใครที่มองหารถ Eco Car รถแฮชแบ็ก5ประตู รถอเนกประสงค์ อันนี้ตัวท็อปสุดเป็นตัว Sport Premium Sport Premium นะคะ ก็คือตัวนี้จะมีเป็นตัว push start นะคะ แล้วก็มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถมาให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะไมล์ 63,000 โล เป็นรถเข้าใหม่ปี 2021 ปี 2021 ค่ะ คันนี้ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ ไฟหน้า LED พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ พี่ๆค่ะ ได้ไฟ daytime running light กระจังหน้าด้านหน้าสีดำตัวรถสีแดงนะคะ หลังคาสีดำ ใครสนใจคันนี้แคปหน้าจอสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย และในส่วนของคันนี้ค่ะเป็น Toyota Corolla Altis ตัวนี้เป็นตัว Altis สีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นตัว Altis สีบรอนซ์เงิน คันนี้อยู่ที่ 389,000 ปี 19 389,000 ปี 19 ค่ะ ตัวนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,700 ผ่อนอยู่ประมาณ 6,700 ค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้นะได้เป็นสีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่าย Altis เป็น best seller ของเพชรยนต์เลยนะคะพี่ๆค่ะ มีรถให้เลือก มากมายเลยนะ ประมาณ 50 คันได้เลยนะ ใครสนใจก็สามารถเข้ามาดู Altis ได้นะ แล้วก็ในส่วนของ Honda มาดูตระกูล Honda กันบ้างค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว Honda Civic FC นะ เป็นตัว FC นี่กระจังหน้าโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ 559,000 ปี 2019 134,000 โล จะบอกว่าถ้าพูดถึงนะ Honda กับตัว Toyota เนี่ย Honda ค่าตัวเขาจะแข็งกว่า อันนี้เป็นเครื่อง 1.8 แต่ว่านี่เครื่อง 1.6 Altis เป็นตัว 1.6 นะคะ ปี 19 แต่ว่าCivic จะเป็นเครื่อง 1.8 ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดค่ะ เป็นตัว EL ปี 2019 ได้กระจกมองข้างนะคะ เป็นตัว Lane Watch ด้วยนะ เป็นตัว Lane Watch ตัวนี้นะคะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะคะ เขาก็จะมี กล้องนะคะ หรือว่า ถ้าเราเข้าในส่วนมุมอับมองด้านซ้ายไม่เจอก็ใช้ในส่วนของปุ่ม Lane Watch ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Honda Civic นะคะ ปี 2019 ไมล์ 130,000 559,000 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,000 9 9,500 9,500 9,600 อยู่ประมาณนี้นะคะ ผ่อน 9,600 อ่ะ แล้วก็อีกหนึ่งคันค่ะ เป็นตัว Toyota Yaris พี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสี จะเหมือนสีเทาแลมโบไหมนะ เป็นออกแบบเทาแลมโบ เทานมนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นตัวหลังคาดำนะ ตัวนี้ตัวรถสีเทาหลังคาสีดำ เป็นตัวโฉมหน้าใหม่ด้วย ตัวนี้เป็นโฉมหน้าใหม่ โฉมหน้า Hammerhead Shark นะคะ ก็คือจะเป็นโฉมตัวท็อปตัวสีแดงตัวนี้ก่อน นะ แล้วก็เปลี่ยน segment นะคะ มาเป็นตัวโฉมหน้า Yaris ตัวนี้ ฉลามหัวค้อน คันนี้ 510,000 ปี 23 ไมล์32,000 โล ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียม 510,000 คันนี้ไมล์510,000 กระซิบบอกนิดนึง ถ้าเป็นไมล์น้อยๆของพวกยาริสเนี่ยจะเป็นรถที่เจ้าของเดิมไม่สามารถส่งต่อได้ อันนี้ปี 23 ไมล์32,000 โล ไมล์32,000 โลค่ะพี่ๆค่ะ ตัว Hammerhead Shark ตัวพรีเมียมการันตีสภาพเดิม คือถ้าใครที่แบบชอบรถแนวอเนกประสงค์นะคะ คือแนวแบบว่าแบบขนของด้วย เพราะว่าถ้าเป็นรถแฮชแบ็กเนี่ย เบาะแถวที่ 2 เขาสามารถพับได้ไง ก็จะมีพื้นที่กว้างในการขนของนะ แต่ว่าถ้าเป็นรถเก๋งซีดาน4ประตูก็จะเน้นขนคน แต่ว่าด้านหลังก็กว้างเหมือนกัน เพราะด้านหลังก็สามารถใส่ของได้ ก็อยู่ที่เลือกกันเลยนะคะสองคันนี้จะเป็นตัว Toyota Yaris ตัวนี้จะเป็นปีใหม่กว่า คันสีแดงจะเป็นปี 21 คันสีแดงเป็นปี 21 นะคะ ส่วนคันสีเทาหลังคาดำตัวนี้เป็นปี 23 ห่างกัน 2 ปีนะคะ ไมล์30,000 โล 510,000 510,000 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8 9,000 9,000 8,000 ไปปลาย 9,000 อยู่ประมาณนี้ค่ะ หรือว่าถ้าใครที่แบบว่ามองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งแต่อยากได้เครื่อง 1,500 ตัวนี้ 189,000 ค่ะ อันนี้ก็คือสบายๆ ผ่อนสบายๆ คันนี้นะคะ ปี 2013 187,000 โล อันนี้จองแต่ไม่แน่ใจว่าหลุดจองหรือเปล่าคันนี้ค่ะพี่คะ ถ้าสนใจยังไงก็สอบถามได้นะ แล้วก็มาดูโตโยต้า Vios กันบ้างค่ะ นี่ Vios ใครที่แบบว่าอยากได้รถถึกอึดทนอีกหนึ่งคัน น้ำหนึ่งแนะนำ Vios เครื่อง 1,500 โตโยต้า Vios เครื่อง 1,500 ค่ะ คันนี้นะคะอยู่ที่ 349,000 เป็นตัวมิด ไมล์177,000 โล เป็นตัวมิดค่ะ ตัวมิดเป็นตัวกลาง ตัวนี้เป็นตัวกลาง พี่ๆค่ะ ขอประทานอภัยนะหนึ่งจะพาไล่ไปทีละคันก่อนละกันเนาะนะคะ ไม่ได้เปิดให้ดูด้านในนะ แต่ว่าถ้าอยากดูเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามได้ที่ 0961984963 ค่ะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้ 349,000 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,000 ปลายๆ อยู่ประมาณนี้ค่ะ สนใจยังไงทักมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว Vios คันสีเทาบ้าง เมื่อกี้สีบรอนซ์เงินแล้วมาดูสีเทากันบ้าง สองสีนี้จะเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่าย เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่ายค่ะ คือเป็นสีที่แบบว่า คือล้างทำความสะอาดก็ดูใหม่อยู่เสมออะค่ะ อันนี้จะเป็น อันนี้ 389,000 อันนี้ปี 20 อันนี้ปี 20 เป็นตัวไฮ เป็นตัวท็อปกว่าตัวนู้น ตัวนู้น 349,000 ไมล์ 170,000 ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลย ไมล์แค่แสนกับอีก 5,000 โลเอง 389,000 คันนี้ 389,000 ค่ะพี่ๆคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 ต้นๆ สนใจยังไงทักมาได้ ทักมาได้เลยนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ อ่ะ มาดูคันต่อไปกันบ้าง อันนี้เป็น Toyota Yaris เป็นตัวรถเก๋งซีดาน 4 ประตู อันนี้เป็น Yaris ซีดาน 4 ประตู อันนี้ไม่แน่ใจถ้าเป็นโฉมนี้จะอยู่ที่ประมาณ 400,000 กว่าบาทค่ะพี่คะ แต่ว่า อันนี้ยังไม่มีค่าตัวติดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปก่อน ถ้าสนใจแคปหน้าจอทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะ แคปหน้าจอทักหาน้ำหนึ่งได้ อันนี้น่าจะกำลังเก็บในส่วนของล้อแม็กอยู่นะคะ เก็บล้อแม็กอยู่ และคันนี้อันนี้ติดจองแล้ว ติดจองขออนุญาตข้ามนิดนึงนะคะ พาไล่ดูแต่ละคันว่ามีรถรุ่นไหนบ้าง อันนี้คือรถเข้าใหม่ อันนี้เป็นอัลติสโฉมใหม่ อัลติสคันนี้อยู่ที่ 489,000 เป็นโฉมใหม่ เป็นโฉม All New ปี 19 ก็คือเมื่อกี้เป็นอัลติสเหมือนกันปี 19 ต้นปีจะได้เป็นโฉมนั้น ถ้า 19 ปลายปีจะเป็นโฉม All New แล้ว เป็นโฉม All New แล้วค่ะ คันนี้อยู่ที่ 489,000 489,000 ปี 2019 ไมล์ 130,000 อยู่ประมาณนี้ เป็นสีบรอนซ์เงิน เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่าย 85% ของอัลติสจะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานค่ะพี่ รถหน่วยงานข้อดีเราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไป แล้วก็มาดู Camry กันอีกหนึ่งคันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Toyota Camry เป็นตัว 2.5 Sport เป็นตัวสปอร์ต เป็นตัว minor change พี่ขา 899,000 คือถ้าเป็นรุ่น minor change รุ่นนี้แล้วอ่ะจะไม่มี 2.0 แล้วจะเป็น 2.5 ไม่จะเป็นตัว 2.5 สปอร์ต อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นเนาะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เป็นตัวเริ่มต้น ใช่ไหมตั๊ก อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นไหมคะ เป็นตัวเริ่มต้น จะเป็นตัว ป้ายแดงอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ 1,475,000 นี่คือป้ายแดง คือรุ่นนี้ถ้าเป็นโฉมปี 2021 Camry ปี 2021 ขึ้นมาเนี่ย จะได้เป็นโฉมหน้า minor change คือจะเปลี่ยน จะไม่มี 2.0 จะเป็น 2.5 จะเป็นสปอร์ต smart แล้วก็จะเป็นตัวพรีเมียม เครื่องยนต์เบนซินนะคะ แล้วก็จะไต่ระดับไปเป็นตัวไฮบริดเลย ไต่ระดับไปเป็นตัวไฮบริดเลย อันนี้1.4 ล้านออกห้างป้ายแดง1.4 ล้าน คันนี้อยู่ที่ ถ้าเป็นมือสองนะ ตอนนี้อยู่ 899,000 ปี 21 899,000 เป็นโฉม minor change แล้วค่ะ ปี 21 ไม่มี 2.0 จะเป็น 2.5 เลย และอีกหนึ่งคันค่ะ ที่เป็นตัว 1.0 เทอร์โบ พี่ขารถรุ่นใหม่ๆ เป็นอีโคคาร์เขาก็แบบเล่นเป็นตัวเทอร์โบแล้วเนาะ เป็นตัวเทอร์โบค่ะ ตัวนี้ 399,000 อันนี้ปี 22 ไมล์ 68,000 โล เป็นนิสสันอเมร่านะนิสสันอเมร่า เป็นตัวอเมร่าตัวไหน เป็นตัว 1.0 เทอร์โบค่ะ เป็นตัว V ตัว V ตัว New นะคะ อ่ะ แล้วก็มาดูคันต่อไปค่ะ เป็น Toyota CHR Hybrid ตอนนี้ Hybrid ก็เข้ามาค่อนข้างเยอะ หลาย ๆ ท่านก็มองหา Hybrid อยู่ใช่ไหม ตัวนี้เป็นรถอเนกประสงค์ค่ะ พี่ ๆ ค่ะ เป็นตัวแนว crossover นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Hybrid ไฟหน้า โปรเจคเตอร์ ไฟ daytime running light ได้ ไฟได้เซ็นเซอร์ ไฟตัดหมอกนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลัง ตัวนี้นะคะเป็นตัว Hybrid น่าจะเป็นตัว Mid หรือเปล่า เป็นตัว High ตัวท็อปด้วยเหรอ ตัวนี้เป็นตัวท็อปค่ะพี่ๆค่ะ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวมีการเปลี่ยนนะ เดี๋ยวมีการเปลี่ยนป้ายทะเบียน อ่ะให้ดูรอบๆ ให้ดูรอบๆคัน สนใจก็ทักมาได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ทักเข้ามาได้ 490,000 ไม่ใช่ 490,000 สิ คันนี้อยู่ที่ประมาณ 549,000 549,000 ค่ะพี่ๆค่ะ 549,000 เดี๋ยวป้ายทะเบียนมีการเปลี่ยน 549 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,500 ปี 18 เป็นตัว 1.8 เครื่อง 1.8 ไฮบริด 1.8 ไฮบริดค่ะ อ่ะ ไล่มาเรื่อยๆ เมื่อกี้มีเวลอสสีขาวใช่ไหมที่พาไปดูตอนแรก อันนี้เป็นเวลอสสีดำอยู่ตรงนี้ คันนี้เป็น Toyota Vios อ่ะ มาดู Vios ก็มี Vios คันนี้ อ่ะ ค่าตัวน่าจะยังไม่มี พี่ขาตอนนี้หนึ่งอยู่ที่โกดังช่างของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ไม่ใช่โกดังช่างดิโกดัง3ของบริษัทเพชรยนต์เป็นที่เก็บรถใหม่ แล้วก็เป็นรถที่แบบเวลารถจองเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Vios ตัว 1.5 มิตร อันนี้ 359,000 ไมล์ 110,000 โล ไมล์ 110,000 โล 359,000 ตัวนี้เป็นตัวกลาง ตัวนี้เป็นตัวกลางนะ แล้วก็มี Vios สีดำ วีออสสีดำตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวมิดตัวนี้เป็นตัวมิดอันนี้349ตัวมิดสีดำพี่ขา349,000สีดำก็มีสนใจทักเข้ามานะสนใจทักเข้ามาผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,000 ผ่อน 6,000 กลางๆอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีรถเข้าใหม่นะคะมีรถเข้าใหม่ตัวนี้ก็จะเป็นตัว CHR ตรงนี้ เป็นตัวไฮบริดสีขาวนะรวมไปถึง Camry พี่ขาคันนี้เป็นโฉมปี 2017 เป็นโฉมปี 2017 เป็นโฉมปี 2017 นะคะ มาดูโตโยต้ากันบ้างล็อตเนี้ยเป็นล็อตเข้ามาใหม่นะพี่ๆค่ะเป็นล็อตเข้ามาใหม่ถึง6คันด้วยกันก็คือตรงเนี้ยตั้งอยู่5คันแล้วก็จะมีคันนึงหนุนหนีไปอยู่ตรงนู้นคันนึงหนีไปอยู่ตรงนู้นคันนึงพี่ขาล็อตเนี้ยคือเป็นล็อตปลดระวางจากหน่วยงานเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ถ้าพูดไปคือพี่รู้เลยเป็นรถปลดระวางหน่วยงาน4ปี5ปีเขาจะปลดระวางมาพี่ขาตัวนี้เป็นกระบะยกสูง4ประตูเกียร์ออโต้ ได้เป็นแคลิบอยทุกคัน ได้แคริบอยทุกคันการันตีสภาพเดิมใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้พี่ขาทั้ง6คันนี้ 549,000 549,000 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,500 ผ่อนเริ่มต้น 9,500 เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้ดันฟรีดาวได้เลยแล้วก็พวกนี้เป็นรถหน่วยงานเป็นเกียร์ออโต้4ประตูยกสูงเป็นตัว Revo 2.4e นะเป็นตัว 2.4e เนื่องจากว่าเนี่ยไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector ตัวนี้เป็นโฉมหน้า เขาเรียกว่าอะไรโฉมหน้าล็อกโคโฉมหน้าหล่อปี 20 มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคูนานะคะตัวนี้พร้อมแครี่บอยค่ะเบาะได้เป็นเบาะผ้าเกียร์ออโต้ 549,000 ค่ะสนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะพี่ๆคะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านมีบริการส่งรถสไลด์เครดิตดีจัดยอดเต็มเลยนะคะตัวนี้ มี6คันด้วยกันเลขไมล์จะเริ่มต้นตั้งแต่ 135,000 โลจนถึง 149,000 โลอยู่ประมาณนี้นะคะได้เป็นสีบรอนซ์เงินมาเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่ายสนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้ค่ะพี่ๆคะนี่อันนี้คือรถเข้าใหม่นะเป็นรถเข้าใหม่นะคะให้ดูคือสภาพสวยมาก เป็นรถที่ยังไม่ได้เก็บงานไม่อยากพาดูเข้าข้างเลยเพราะมันมีสติกเกอร์พี่คะนะเพราะว่าตอนนี้แบบเขายังไม่ให้รู้แต่ถ้าใครอยากรู้นะว่ามาจากที่ไหนพี่คะสอบถามน้ำหนึ่งหลังไมค์ได้นะสอบถามน้ำหนึ่งหลังไมค์ได้เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์แล้วรถทุกคันเราคัดเกรดคัดสภาพสภาพสวยทุกคันเลยนะคะพี่ๆคะนี่ขออนุญาตแพนกล้องนิดนึงอ่ะตรงนั้นมีลูกค้ายืนอยู่อันนี้ก็จะเป็นโกดังเก็บรถเนาะนะคะช่วงนี้เดี๋ยวรถกำลังทยอยเข้ามาค่ะพี่นะเดี๋ยวกำลังทยอยเข้ามานะใครสนใจก็สามารถสอบถามน้ำหนึ่งได้ 0961984963 ค่ะแอดไลน์น้ำหนึ่งมาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะแอดไลน์มาได้เลยเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ